ข่าวสารฟุตบอลประจำวันนี้ขอเสนอ ซาฮาเร้าผีปาดหน้าคว้าเกฮีตัดหน้าหงส์ หลุยส์ ซาฮา อดีตกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกระตุ้นทีมเก่าปาดหน้าลิเวอร์พูลคว้ามาร์ค เกฮีกองหลังของคริสตัลพาเลซร่วมทีมให้ได้ หงส์แดงพยายามคว้าตัวเซนเตอร์แบ็กเจ้าหนูทีมชาติอังกฤษร่วมทีมในช่วงท้ายตลาดโดยยื่นข้อเสนอที่ 35 ล้านปอนด์ แม้ด้วยเวลาที่สั้นเกินไปทำให้อีเกิลหาตัวแทนไม่ทันทำให้ตัดสินใจไม่ปล่อยตัว ด้วยสัญญาที่เหลือถึงซัมเมอร์หน้าทำให้เชื่อว่าพาเลซจะหาทางปล่อยตัวในช่วงตลาดหน้าหนาวดีกว่าเสียไปแบบไม่ได้อะไร ซึ่งทางซาฮาก็กระตุ้นปีศาจแดงร่วมทีมตัดหน้าคู่แข่งให้ได้ มาร์ค เกฮีแข็งแกร่งมากๆ ไว้ใจได้ และมีความเป็นผู้นำสูง ซาฮาได้กล่าวไว้ว่าเด็กคนนี้อาจจะช่วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้